ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันดีหนึ่งวันนะฮะ ดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ คือเป็นวันที่แบบรวมของทุกอย่างนะแม่งมาหมดในวันเดียวกันทุกอย่างเลยนะครับผมก็ดูสภาพตัวผมอะ นี่ ไม่เหลืออะไรเลยครับผม <laughs> กะจะมาเล่นคลิปแบบโชว์สไนป์โหดๆนะแต่ว่า ของมันหมดนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวจะเล่นเท่าที่มีแล้ว แบบ no item ด้วย ช่างเป็นวันที่น่าเศร้าเหลือเกินนะ ของแม่งดันมาหมด แบบทุกอย่างดันมาหมด วันเดียวพร้อมกันหมดเลยครับ คือเสียงผมจะแปลกๆหน่อยนะครับผมเป็นร้อนในครับ เลยเจ็บปากอะพูดไม่ค่อยได้ <laughs> ไหนระดับพี่แล้วไอเทมไม่ต้องอืม คลิปนี้จะไม่โม้ดิอะ จะยิงไม่ได้ <laughs> ของหมดแล้วผม โอ้ยโดน เพื่อนยิงไปก่อน เออมันก็ได้เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับแบบว่าเล่นแบบไม่มีไอเทมนะนี่โถ่ เออไม่ไม่ไม่เราจะต้องไม่โม้คลิปนี้ <laughs> โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ยอือหือ โอ้ยเห็นไม่มีไอเทมหน่อยเอามีดมาเหล่า ผมนี่ขึ้นเลย โดนเหยียดหยามนี่เอายศดาวมาเล่นด้วยนะ ผมนี่ขึ้นเลยฮะ เดี๋ยว เหล่าคืนก่อน <laughs> เฮ้ยทรมานจริง แล้วคือแบบทุกอย่างมันต้องมาหมดวันเดียวกันทั้งหมดเลยนะผมพร้อมกันหมดเลยนะ ไม่เหลืออะไรเลย อืมตายไปโยม เฮ้ย ระดับพี่ไอเทมไม่ต้อง อยู่ที่ฝีมืออะทำนี้ นี่ทำไรเห็นถือมีด โอ้โหไอ้น้องเอ้ย พี่ประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีในการเล่น PB นะ เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยจะขืนอะไร แม่งก็หลอกกูกลับอีก ของคืนเลย ไอเทมเกิดไหวก็ไม่มีนะครับต้องขออภัยด้วยนะ เป็นวันที่หมดทุกอย่างครับผม หมดตังเติมด้วย ไม่เหลืออะไรเลย โอ้ยติดติดโอ้มึงจะเหล่ากูอีกแล้วเหรอ เอ้ยเอ้ยมาเด้มาเด้มาเด้ ติดอะไรวะเนี่ย พวกเจนมีดนี่ ไม่แข่งจริงอย่าเล่นมีดนะผมนะฮะ ประสบการณ์ผมนี่ช่ำชองอะเรื่องนี้ เฮ้ยมันไปไหนวะอ้าว โอ้ยมาแล้ว ไอ้จะเหล่าอะเอ้ยมึงเหล่ากูเมื่อกี้จำได้เอ้ย <laughs> ไอ้เชี่ยนี่สามรอบแล้วโอ้ ชิบหาย What the fuck ของผมนะวันนี้ อุ้ย ไอ้ สัตว์ มีดปืนผมไม่เข้าหาอยู่แล้ว ผมยิงจากไกลๆพอ อ้าวไม่ตาย ตายวะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห Helmet Protection นะ ผมนี่ขนลุกเลย <coughs> เอ้ย อืมมึงเหล่ากูเมื่อกี้ ไอ้ โอ้โห มันยิงกู เอามีดมาเหล่าอีกเออ ยอมไม่ได้อะ ตายวะ อืม ได้โยได้โย อ้าว เฮ้ยตรงไหนยิงวะ ตายไปเลย เฮ้ย มาเด้มาเด้มีดอ่ะมีดอ่ะ เฮ้ยไม่โดน เออ เอาไว้อย่างน้อยเอาคืนได้ตัวหนึ่งอะ หลังจากที่โดนมันเหล่ามาเยอะนะครับผม อ่าตายไปฆ่าตัวตาย โอ้เพื่อนเราแม่งก็โหดเหลือเกินนะไม่ค่อยได้ยิงเหรอ อืม ทำอะไรอะ เฮ้ยเอาไว้ นี่ก็เป็นตาแรกนะ easy easy ไปก่อนยี่สิบคิวชิวๆ เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยตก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  ถือว่า warm warm ไปก่อนแล้วกันนะ warm warm ไปอ่าเพิ่งมาไงมันยังไม่ค่อยชินนะผมยังมึนๆอยู่เล่นตาแรกก็อย่างเงี้ยนะ เฮ้ย มันต้องมีพลาดกันบ้างฮะโอ้โห เฮ้ย อ้าว ไอ้ยี่สิบตายห้าเว้ยตาแรกตาแรกก็เถอะ ครับเดี๋ยวผมหาห้องเล่นต่อแล้วกันยังมันอยู่ยังมันอยู่ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะตั้งใจเล่นนะ no item ครับตั้งใจเล่นนะ ไปเอาไว้ ต้องมาขึมเนี่ยต้องมาขึม มันจำเป็นนะมันจำเป็น เอาไว้ไม่มาวะ เฮ้ยเอาไว้ โอ้ no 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 item ที่หนึ่งวะเอาวะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยไม่ตาย ว่ามามาขึมแล้วโหดวะ มาโม้ไหมมาโม้ไม่โหด ต้องขึม โอ้โหไอ้น้อง
Double kill. Triple kill.
เฮ้ยโถ่เอ้ยนะพวกเทพทูก็ดูไว้นะผม <laughs> เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นนะ ก็ นะของมันหมดแล้วผมผมก็ต้องจำใจเล่นแบบไม่มีไอเทมนะครับ ต้องมาขึมนะขึมขึมจะโหดนะโมโมพูดมากไม่ยิงไม่ได้นะ <laughs> โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมนะฮะคลิปนี้ก็สนุกสนุกอะ ว่าของผมมันหมดนะครับก็ ใครสนใจจะโดเนทให้ มีตัวละครสับไวใช้ก็ทักเฟซมาได้นะนี่หาสปอนเซอร์หน่อยโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนมากครับผมบ๊ายบายครับ
Without a warning, we are ready and prepared to fight. Raise up your swords, don't be afraid. Is it true what they say? The words are weapons.